คนออสเตรเลียได้เฮค่ะ ต่อไปนี้เนี่ยลูกจ้างไม่ต้องตอบแชทหรือว่ารับสายเจ้านายหลังเลิกงาน แล้วก็ไม่ต้องกลัว เพราะถ้าหากบริษัทฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับค่ะ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง ข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมต้องเคยเจอใช่ไหมคะ เวลาที่เลิกงานไปแล้วเราก็อยากจะออกไปหากิจกรรมส่วนตัวอย่างกินข้าวดูหนังหรือว่าออกกำลังกาย แต่กลับต้องมารับสายหรือว่าตอบแชทเจ้านายเรื่องงาน ทั้งที่ไม่ใช่เวลางานแล้ว แล้วถ้าหากว่าเราเมินเฉยเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหากับเจ้านายได้ค่ะ แต่ปัญหาพวกนี้เนี่ยกำลังจะหมดไปแต่ไม่ใช่ในประเทศไทยนะคะ เกิดขึ้นกับประเทศออสเตรเลียค่ะ เพราะว่าล่าสุดสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าออสเตรเลียได้บังคับใช้กฎหมายสิทธิในการตัดการเชื่อมต่อ โดยให้สิทธิพนักงานงดตอบแชทหรือว่าตอบอีเมล รวมถึงการรับโทรศัพท์จากเจ้านายหลังเลิกงาน ไม่ต้องกลัวด้วยค่ะว่าจะถูกเจ้านายลงโทษ คือจากการสำรวจเมื่อปีที่แล้วค่ะ พบว่าชาวออสเตรเลียเนี่ยทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างเฉลี่ย สองร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อปี ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ แต่พบว่ามีมากกว่า ยี่สิบ ประเทศเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในยุโรปแล้วก็ละตินอเมริกาที่มีกฎระเบียบคล้ายคลึงกันค่ะ กฎหมายใหม่นี้ค่ะระบุเอาไว้ว่าอนุญาตให้พนักงานเนี่ยสามารถเพิกเฉยต่อการติดต่อสื่อสารหลังเลิกงานได้หากต้องการ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกนายจ้างลงโทษ โดยไม่ได้ห้ามไม่ให้นายจ้างเนี่ยติดต่อพนักงานหลังเลิกงานนะคะ แต่ว่าให้สิทธิพนักงานจะไม่ตอบกลับ โดยนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยควรพยายามหาทางแก้ไขข้อพิพาทระหว่างกัน หากไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ทางคณะกรรมการ Fair Work Commission ของออสเตรเลีย จะสามารถเข้ามาดำเนินการสั่งการให้นายจ้างหยุดติดต่อหลังเลิกงานได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของทางคณะกรรมการชุดนี้ อาจส่งผลให้ต้องจ่ายค่าปรับสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว สี่แสนสี่หมื่น บาทสำหรับพนักงาน หรือสูงถึง เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว สองจุดสอง ล้านบาทสำหรับบริษัทค่ะ ทางด้านจอห์นฮอปกินส์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสวินเบิร์นกล่าวกับ บี บี ซี เอาไว้ว่ากฎระเบียบใหม่นี้จะช่วยเหลือนายจ้างด้วยเช่นกัน โดยภายในองค์กรใดก็ตามค่ะ ที่มีพนักงานที่สามารถ work life balance และมีแนวโน้มว่าพนักงานในองค์กรเนี่ยจะลาป่วยและก็ลาออกน้อยลง และทางองค์กรเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้เช่นกันค่ะ ขณะที่ทางความเห็นของพนักงานค่ะ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องมีกฎหมายเช่นนี้ เพราะเราเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโทรศัพท์แล้วก็อีเมลตลอดทั้งวัน เขาคิดนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยที่จะปิดเครื่องค่ะ ส่วนความเห็นของพนักงานคนอื่นๆนะคะ บางคนเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ากฎระเบียบใหม่นี้จะสร้างความแตกต่างให้กับพวกเขามากนัก โดยคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยม แต่หากพูดตามหลักของความเป็นจริงแล้ว กฎหมายดังกล่าวมันจะใช้ได้จริงในอุตสาหกรรมของเราหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นกันยังไง อยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายแบบนี้กับเขาบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ